สวัสดีครับพี่น้องมาพบกันครับช่องแซ่บเสย Channel อีกแล้วครับพี่น้องวันนี้กินข้าวแลงครับ ใส่ ยังก็ต้มปากน้ำ มีปากน้ำแล้วก็มี คันแทน่าวันนี้เฮิรน มีอัน ปอด ครับปากน้ำ ครับปากน้ำพี่น้อง ปากน้ำ ต้มเปื่อยๆจิ้มกับน้ำจิ้ม แซ่บๆพี่น้อง นี่กินข้าวข้าวเจ้าครับพี่น้อง นะครับแซ่บๆกันก่อนจะไปแซ่บอย่าลืมกดติดตามครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อครับพี่น้อง อ่าพี่น้องลองปากน้ำกันเลยครับ เปื่อยซ้ำใดครับ นะครับ แจมกันครับพี่น้อง เปื่อยดีพี่น้องครับ ลองกันแท่หน้าครับ รักเขาเลย ครับ เปื่อยๆเลยพี่น้อง
ได้พี่ไปไหนมา เที่ยวไหนมา เดี๋ยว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  ไม่มีเงินแล้วไปไหมเซเว่น
ครับ
ซื้อให้
ทำไมที่เป็นมือกล่องมา
อ้าว แล้วพรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนจะไปไหน
ครับ น้ำพี่น้องเอ้ยยังปอดพี่น้อง น่าจะไก่กล่อง
ลองเพลงมันลองยากเนาะ
ครับ
ซึ่ง เด่นอยู่สองคนหนึ่งสองก็ไปเบี่ยงกับเด่นซึ่งสุดเป็นคนละทาง
ข้าวเจ้าเนาะ
แต่อาวุธของเวียงดูเหมือนว่าเปิดช่องให้ได้โชว์มากกว่า แต่อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำมีแพ้ชนะแน่นอน
นี่คันแท่หน้าครับพี่น้อง
แต่ที่ควรไว้ในช่วงการชิงเป็นถือว่าแพ้การชิงที่คนเดียวกันนั้นครับ
<laughs> อืม นี่ได้ตากล้องครับพี่น้อง อืมปากน้ำพี่น้อง ครับ ครับ มาเลือกที่เขาแรงกัน ปอดพี่น้องปอด นะตากล้อง อืม ครับ อีกทีแล้ว มาครับ อืม ครับพี่น้อง เพื่อดีนะพี่น้องเอาพี่น้องขอตัวกินข้าวก่อนคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับสวัสดีครับ
หรือว่าได้ลอง